สรรพากรนับทุกบัญชีธนาคารมารวมกัน หรือแยกบัญชีคะ นี่ก็เป็นคำถามที่นักธุรกิจหลายคนสงสัยว่าณวันนี้อะค่ะ ยอดเงินที่เข้าบัญชีธนาคารของคุณนะคะถูกนำส่งกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้วอย่างง่ายๆนะคะ หลักที่สรรพากรคิดก็คือว่าสรรพากรจะมองกันเป็นรายบัญชีของธนาคาร ถ้าวันนี้ค่ะ คุณเปิดธนาคาร A และมีทั้งหมด สาม สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาเชียงใหม่ สาขาเชียงราย และสาขาภูเก็ต เมื่อถึงเวลาที่นับเรื่องของธุรกรรมทางการเงิน เขาจะนำเอาข้อมูลนะคะ ทั้ง สาม สาขามารวมกัน ทั้งปีปรากฏว่าถ้าข้อมูลธุรกรรมทางการเงินเกิน สามพัน ครั้ง ข้อมูลตรงนี้จะถูกนำส่งกรมสรรพากร โดยไม่ดูว่าจำนวนเงินรวมของทั้ง สาม สาขาเนี่ยเป็นจำนวนที่เท่าไหร่ และถ้าสมมติว่าไม่ถึง สามพัน ครั้ง ก็จะมาดูว่ามันถึง สี่ร้อย ครั้งและเป็นเงิน สอง ล้านบาทขึ้นไปหรือเปล่า สมมุติว่าค่ะ ยอดรวมทั้งปีของทั้ง สาม สาขาของธนาคาร A เป็นจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง ยอดรวมทั้งหมด สิบห้า ล้านบาท ซึ่งมันครบทั้ง สอง องค์ประกอบ คือเกินทั้ง สี่ร้อย ครั้งและเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไป ข้อมูลนี้ของธนาคาร A ก็จะถูกนำส่งกรมสรรพากร ซึ่งสรุปนะคะ สรรพากรเองจะแยกเป็นรายธนาคาร แต่ในธนาคารนั้นไม่ว่าคุณจะเปิดกี่สิบสาขาก็ตาม จะเอาข้อมูลมารวมกัน ถ้าถึงเกณฑ์จะถูกนำส่งกรมสรรพากรค่ะ และนี่คือสิ่งที่นักธุรกิจต้องรู้ว่าวันนี้ข้อมูลการรับรายได้ของคุณนะคะ ได้เข้าไปสู่ระบบ Big Data ของทางกรมสรรพากรแล้วยัง จำไว้นะคะว่าอย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะ และถ้าคุณอยากรับสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีสามารถกดติดตามที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีสาระความรู้ใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ